โอเค พร้อมไหมคะ พร้อมไหมคะ ขอเสียงปรบมือดังๆ ต้อนรับทีมนักแสดงนำค่ะ พี่เต๋อฉันทวิชช์ค่ะ ต้าห์อู๋พิทยา ต้าเหนิงกัญญาวีค่ะ อาไทสุปทัศน์และพี่เสือค่ะ ผู้กำกับของเราค่ะ เรียนเชิญค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดี สวัสดีนายครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้โห
นี
สวัสดีชาวบางกะปิทุกท่านด้วยนะฮะ
่ นี่ ตอนนี้เราอยู่กันที่ The Mall Life Store บางกะปิที่บางกะปิ Cineplex นะคะอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาแบบนี้แล้ว
ครับผม
เดี๋ยวให้ทั้ง ห้า ท่านนะคะ ทักทายนะคะ ชาวบางกะปิที่อยู่ตรงบริเวณนี้ทั้งหมด แล้วก็แนะนำตัวสักหนึ่งรอบว่าใครรับบทเป็นอะไรบ้างในภาพยนตร์เรื่อง สี่ศูนย์สี่ สุขีนิรันดร์runrun ค่ะ พี่เต๋อก่อนได้เลยค่ะ เชิญค่ะ
สวัสดีชาวบางกะปิคุกกี้อูอินะครับ
อุ้ยมีคำสร้อยด้วย
ครับผม ผมเต๋อฉันทวิชช์นะครับ รับบทเป็นนักรบครับ
นักรบรับจบเรื่องบ้านโดยพี่เต๋อค่ะ
สวัสดีชาวบางกะปิชิมิกิอะนะครับผม
อุ้ยมีคำสร้อยด้วย
ผมต้าห์อู๋พิทยารับบทเป็นน้ำมนต์นะครับ
ต้าอู๋รับบทเป็นน้ำมนต์ค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้าเหนิงค่ะ รับบทเป็นลาลิตาค่ะ
ต้าเหนิงรับบทเป็นลลิตาค่ะ
สวัสดีน้อง
เฮ้ย
สวัสดีครับอาไทครับรับบทเสือโคร่งครับ
อาไทยรับบทเสือโคร่งค่ะ
สวัสดีครับเสือจริงๆครับเสือพิชยาครับเป็นผู้กำกับภาพยนตร์แล้วก็เขียนบทภาพยนตร์เรื่อง สี่ศูนย์สี่ สุขีนิรันดร์รันนันครับ
พี่เสือพิชยาค่ะผู้กำกับและเขียนบทค่ะ เฮ้ย แต่เราจะรู้ได้ยังไงว่าที่อยู่ตรงนี้เป็นตัวจริง ไม่ได้โดนผีสิง
เฮ้ย
นี่
คุณถอยไประวังนะเนี่ย ติดขอบแล้วนะ
ได้ฮาได้หนึ่งฮา
ถ้าคุณถอยไปแล้วหล่นอ่ะผมบอกเลยผมฮาก่อน
อ๋อ เออ
เฮ้ยอย่าเลย
ฮะ
อย่าเลย ไม่มีประกันอุบัติเหตุ ยังไงนะคะ เราจะรู้ได้ไงว่าคุณเป็นตัวจริงอะ
เฮ้ย ผมตัวจริง
ถ้าตัวจริงต้องมีรหัส
มี
รหัสมาโอ้ยวอร์มด้วยอะ
พี่ไม่ใช่คนที่แรงไม่เรื่อยนี่พี่เป็นคนเดียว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 ไม่ไม่ได้แล้วตัวปลอม
ตัวปลอมตัวปลอมตัวปลอม
ตัวปลอมอะ
ตัวปลอม ตัวปลอม
อยากดูตัวจริงต้องไปดูที่
ไอจีใหม่ดาวิกา
ไม่ใช่
อ๋อ
ในโรงภาพยนตร์
อ๋อ
โทษนะโทษนะกูจะเข้าโปรโมท
อ๋อ ขอโทษ ขอโทษ ขอโทษขอโทษขอโทษ
ต้องไปดู สี่ศูนย์สี่ ในโรงภาพยนตร์
สุขีนิรันดร์ในภาพยนตร์ อ๋
อ่า
ใช่ครับ
อ แล้วคนนี้เราจะรู้ได้ไงว่าเป็นตัวจริงอะ
คนนี้เหรอ
ตัวจริงครับ
เฮ้ย จริงไหมเนี่ย
ตัวจริง
รหัสมาสิ
ละลาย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 
เต้นเลยเต้น
เธอมาทำให้ละลายละละลาย
ตัวจริงปะคะ
ตัวจริง
เออ
เรื่องปิ้งย่าง
แล้ว แล้วคนนู้นแล้วแล้วคนนู้นล่ะคะ
ฮะไม่ใช่
เราจะรู้ได้ไงเขาเป็นอาไทยตัวจริง
เฮ้ยแต่อย่าไปเชื่อใจนะ
ทำไม
ต้องไปดูก่อนในภาพยนตร์
ใช
จริง
่
เพราะว่าในภาพยนตร์เขาขอโทษขอโทษขอโทษ
ส่งกันไปอย่างนี้ <laughs> ดีแล้ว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 
กลับบ้านแล้ว
โอ้ย
โอ้ยไม่เป็นไร
เออ
โอ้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 กล้องโอ้
เฮ้ย ตัวนี้ขี้น้อยใจด้วยนะยืนนี่ยืน
โอ้ยอย่าร้องลูกอย่าร้อง
อย่าไม่เออ
นี่อยู่นี่ ตัวจริงอยู่นี่อาจจะห้องน้ำ
อย่าร้องอ๋ออ๋ออย่าร้อง
อุ้ยตาแดงเลยลูก
เต้าเต้าเต้าอู่ทำหน้าแบบนี้ให้ดูทีหนึ่งได้ไหมพี่อยากเห็นเองพี่อยากเห็นเอง
ให้ทุกคนทำไหมคนละหนึ่งที
เฮ้ยเหมือนเลยอ่ะเหมือนเลย
เอ้ยเหมือน
ค้างไว้ค่ะค้างไว้ค้างไว้เดี๋ยวคนถ่ายไม่ทันค้างไว้ค่ะ
เหมือนเลยอ่ะ
ดีค่ะดี
เฮ้ยแล้วน้ำตาคอด้วยทำได้ไงอ่ะ
ง่วง
เฮ้ย
อยากเห็นอยากเห็นเหนิงด้วยอ่ะ
ไหนนี่อยากเห็นเหนิงด้วย
อุ้ยพี่หนึ่งหนึ่งสองสาม
หนึ่งสอง
เอ้
เฮ้ยกลัว
ย กลัว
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 ไอ้บ้าเอ้ยน่ารักจนใจเจ็บ
แล้วมีใครมีใครสังเกตโปสเตอร์ยังฮะ
อะไร
ว่า
ว่าจริง ๆ แล้วผมกับพี่ต้าอู๋กำลังทำหน้าแบบเดียวกันอยู่นะ แต่แค่ว่ามันออกมาไม่เหมือนกันเท่านั้นเอง
ไม่แล้วพอพูดปุ๊บทุกคนตั้งใจมองเลยอ่ะ
หนึ่งสองสาม
จริง โอ้ยตายสงสารลูก
อุ้ย
หน้าแบบเดียวกันเลยแต่ออกมาคนละแบบ
ตัวจริงหมดนะคะถ้าใครสงสัยว่าที่เราเล่นมุกกันเนี้ยตับเนี้ยมันคืออะไรต้องทำยังไงนะคะไทย
ครับผมจริงหมด
ร้องเพลงเหรอ
ไปดูใน
ไม่ใช่
ไปดูไปดู
โรง
อ๋อ
ไปดูไปดู
ครับผม
มันหลายมันมันเนื้อเออ
ได้มันหลายเรื่องไง
ขอโทษนะขอโทษขอโทษ
ครับผมตั้งแต่เช้าอ่ะ
ตับ ตับที่เราเล่นกันเนี่ยเนาะ
ครับผมใครอยากรู้ว่ามุกนี้มีที่มาที่ไปยังไง ซื้อตั๋วเลยครับ สี่ศูนย์สี่ สุขีนิรันดร์แล้วท่านจะได้รู้ว่ามุกนี้มันมีที่มาที่ไปยังไงนะครับผม
เน่มันคือตลกมากนะคะใครชื่นชอบก็ไปดูกันมุกนี้นะคะ
ครับ
อ่า
พูดถึงเรื่องตั๋วขึ้นมาพอดีเลยเรามีของรางวัลมาแจกเลยค่ะสำหรับกิจกรรมแรก
อุ้ย
ครับผม
ครับ
ใครที่มีตั๋ว สี่ศูนย์สี่ ของโรงภาพยนตร์แห่งนี้นะคะ
ครับ
รอบวันนี้นะคะใครที่มีตั๋วยาวที่สุด
ครับ อืม
สาม สี่ ห้าใบก็ได้ยาวที่สุดเป็นสองอันดับแรกนะคะที่อยู่ตรงนี้ชูตั๋วขึ้นมาเลยค่ะใครที่คิดว่ามีเยอะที่สุด
ครับ หมายถึงรอบ
ใคร มีตั๋วที่ยังติดกันอยู่มากกว่าสี่ใบไหมฮะ
มีไหมคะ
เอาที่มันติดกันด้วยนะติดกันติดกันมีไหมฮะ
มีไหม
เราให้โอกาสตอนนี้ท่านวิ่งไปซื้อเทปกาวก่อนได้ฮะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยคนนั้นมี
มี
ไหน
สี่ใบ
ไหมคะ
กี่ใบฮะ
ไหน
มีกี่ใบคะ
สี่ใบ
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 สี่ใบครับสี่ใบ
สี่ใบเดี๋ยวเรียนเชิญข้างเวทีคนที่หนึ่งเลยค่ะ
แล้วก็นี่สามนี่สามนี่สาม
มีใครมีอีกไหมฮะ
มีใครสามใบไหม
นี่สาม นี่นี่นี่อยู่นี่อยู่นี่
มีไหม
อยู่นี่
ตอนนี้
มีไหม
อยู่นี่
มาแล้วมาแล้วนี่ไง
มาแล้ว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 
ตอนนี้สี่ใบเป็นที่หนึ่งอยู่ฮะ
ครบ
ตอนนี้สี่ใบเป็นที่หนึ่ง
ครบ อ๋อโอเคสี่ใบเป็นคนที่หนึ่งนะ
สี่ใบครั้งที่หนึ่ง
มีสี่ใบอีกสักอันไหมคะ
สี่ใบครั้งที่สอง
สาม
สี่ใบ
สี่ใบ
สี่ใบเป็นอันดับที่หนึ่งนะคะมีใครมีสามใบไหม
สี่ใบเชิญครับผม นี่สามอยู่นี่สามอยู่นี่
อ๋ออ๋อครบแล้วเหรอ
อ่าสามใบมาเลยฮะสามใบ
ครบแล้ว
ครับผมกี่ใบ
สามใบ
โอ้ยโอ้ยสามมีหลายสามมีหลายที่
พี่สาม
เขาบอกว่าบางคนซื้อมาออนไลน์ค่ะ
พี่ดูเลย อ๋อ ซื้อซื้อแบบออนไลน์มา
เชิญครับเชิญครับผมเชิญครับเชิญ
เชิญเลยครับ
เขาบอกว่ามีออนไลน์สองใบอ่ะมีใครอ๋อสามอันนี้สามใบปะ
ครับ เชิญครับ
สามใบสามใบได้ครับสาม
นี่กี่ใบสามใบ
สามใบอ่ะสามใบให้สาม
ใบยังได้อยู่
สามใบ
ใบให้เป็นสามอันดับแรกที่เยอะสุดตรงนี้แล้วกัน
มาสามใบมาครับ
เราได้กี่คนนะฮะ
จริงๆให้สองแต่ว่าตรงนี้มีสามคนสามอีกหนึ่งคน
อ๋อโอ้โห
ตรงนี้มีสามเหมือนกันครับ
คนนี้สี่ใบ
โอเคเชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะ
มีสามใบอีกคนหนึ่ง
โอเค
ใครมีหมื่นใบไหมฮะ
นี่ เอ่อ น่าจะเกินรอบที่เขาฉายอยู่ตอนนี้
อ๋อ
ตรงเมเจอร์แล้วมั้ง
เดี๋ยวทุกคน เรียนผู้โชคดีเชิญด้านหน้าได้เลยค่ะนักแสดงยืนด้านหลังได้เลยค่ะ
ได้ครับเดี๋ยวไปยืนด้านหลัง
เอาไม่ไกลๆไปลูกไกลไปลูกหลังไปนิดนึงหลังไปนิดนึง
ใช่ หลังเขาก็พอ
หลังหลังเขาก็พอลูกขอบคุณค่ะ
เออ
ลงทุนด้วย
เล่นทั้งตัวเล่นทั้งตัว
เดี๋ยวให้ขออนุญาตได้ไหมคะรบกวนไหนๆขึ้นมาแล้วขอสักสี่ อุ้ย ดีค่ะดี
ต่อได้เลยต่อได้เลยค่ะ
ต่อได้เลยนะคะ ต่อได้เลย
ต่อต่อเลยต่อเลย
ขอผู้ขอสักสี่คำว่าทำไมถึงเลือก
ปล่อยไว้แบบนี้ได้
อันนี้อันนี้คือดูแล้วใช่ไหมคะ ดูแล้ว ขอสี่คำได้ไหมหลังจากดูจบค่ะ ว่าเรื่องนี้มันดียังไง สี่คำอะไรก็ได้ค่ะ
พี่อู๋หล่อมาก
พี่อู๋หล่อมาก
พี่อูหล่อมากโอ
สุดยอด
รางวัลอยู่ไหนฮะ
เค
เอาไปเลยเหรอ
รางวัล
เอาไปเลยเหรอ นี่ค่ะเดี๋ยวรับรางวัลได้เลยนะคะขอบคุณนะคะพี่อู๋
นี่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 อ่ะ พี่อูให้เขาเลย
ขอบคุณนะครับ
มอบมอบกับมือได้เลย ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับอืมเขินมาก
ยินดีด้วย
อ่ะท่านต่อไป
อ่ะนี่
อันนี้คือดูหรือยังคะ
ครับ
หรือกำลังจะเข้าไปดู ดูแล้วใช่ไหมคะขอสี่คำให้
ดูมาแล้วดูมาแล้ว
สี่ศูนย์สี่
สี่คำ
ได้ไหมคะ
โคตรตลกเลยนี่
โคตร
โคตรตา
โคตรตลกเลย
ตลกเลยได้ขอบคุณครับ
โอ้ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ได้ขอบคุณนะคะ รับจาก
อ่ามอบ
นี่
พี่เต๋อก็ได้ค่ะ
มอบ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 
มีเสื้อมอบให้นะครับนี่
นี่ครับ ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ
อุ๊ย
เฮ้ยกำลังจะเข้าไปดู
อ่ะ งั้น
ทำไมถึงมาดูขอสี่คำ
ได้ได้
พี่ตอบเลยอาไทยหล่อมาก
อาไทยหล่อมาก เอออาไทยอ่ะอาไทยมอบ
โอ้มอบเลยต้องมอบเลยต้องรีบมอบแล้ว
อาไทยหล่อมาก
เออเบิกอีกตัวได้ไหมเสื้อเนี่ย
ขอบคุณนะคร
ขอบคุณนะคะ
ขอบัคุณคร
บเดี๋ยว
ขอบคุณนะคะ
ับ
ถ่าย
เดี๋ยวถ่ายรูปรวม
ถ่ายรูป
ถ่ายรูป
สักนิดนึง
รวม
ถ่ายรูป
เชิญเชิญตรงกลางได้เลยค่ะผู้โชคดี
ตรงกลางได้เลยครับ ตรงกลางได้เลยฮะ
เชิญเลยค่ะ
นี่
หรือหรือหรือคุณพี่ปวดหลังหรือเปล่า คุณพี่อยู่ข้างหลังก็ได้ พี่ยืนได้พี่ยืนได้ โอเคได้ไหมคะ กล้องหลักอยู่ตรงนี้นะคะ
นี่จะคิดถึงอะไรขนาดนี้เนี่ย
ขอบคุณครับขอบคุณมากคร
อยู่ด้วยกันทุกวัน
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
ับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณ
ขอบคุณนะ
ขอบคุณ
ครับ
ครับขอบคุณนะครับ
นะคะขอบคุณผู้โชคดีทุกท่านนะคะขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณครับขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ยังยังยัง
ครับ
เราไม่ต้องตลกตลอดก็ได้เอา
ยังยัง
วันนี้พิเศษมาก
จริงๆ ยังไงคะ
วันที่นี่เป็นที่สุดท้ายสำหรับโรดโชว์
ถูกต้อง
อาไทยจะตีลังกาโชว์
เฮ้ยเดี๋ยวพื้น
โหพี่ทะลุทะลุเลยเนี่ย
พื้นมัน
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วเราห่วงพื้นด้วยอะเราไม่ได้ห่วงอะไรก่อน
เดี๋ยว ไม่ใช่คือถ้า
ไม่ถ้าทะลุลงไปน้องก็เจ็บไง
อ๋
ใช่
อ๋อล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
อ
เปลี่ยนให้เป็นร้องเพลงละลายจะง่ายกว่า
เฮ้ย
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 ไหนหนึ่งสองสาม
เธอทำฉันร้อนร้อนร้อนให้เธอละลาย ผมได้เท่านี้จริงขอโทษ
เตรียมมาเท่านี้จริงๆ ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะซิงเกิลใหม่ของต้าห์อู๋นะคะ
เรามีรางวัลอีกไหมคะ
แต่ที่สำคัญ
ให้เลยเหรอให้ให้อาไทย
ใช่
มีมีเรามีรางวัลอีกเรามีรางวัลอีก แต่อันเนี้ยต้องเอาผู้โชคดีขึ้นมาเล่นเกมร่วมกับนักแสดงทั้งสี่ท่านด้วย
ครับ อ่ะมาเลย
ครับ
นะกติกาก็คือใครที่มีเลขสี่อยู่ในบัตรประชาชนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบ้านเลขที่วันเกิดหรือรหัส
อย่าเพิ่งออกมาอย่าเพิ่งออกมานะ
ยัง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 
ใจเย็นๆใจเย็นๆฟังให้
อย่าเพิ่งออกมานะ
อย่าพึ่งนะอย่าพึ่งนะ
จบนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเกินเลขสี่เกินสิบตัวในบัตรประชาชน
โอ้
โอ้
อย่าเกิน
ขอโทษขอโทษ
ใครมีเตรียมไว้ก่อนแล้วชูขึ้นมาได้เลยค่ะ
เลขสี่สี่ตัวขึ้นไปไหม เลขสี่สี่ตัวขึ้นไป
สี่ สี่ตัว
ใครมีเยอะที่สุด
สามไม่ได้
สี่อันดับแรก
ถ้า สิบตัว
สิบตัว
โอ้สิบตัวเลยเหรอสิบตัวเชิญด้านข้างเวทีเลยค่ะ
กี่ตัว
สิบตัวจริงปะเนี่ย
กี่ตัว เอาหลายๆตัว
ได้ได้หมด
สิบตัวแล้วคนหนึ่งป้าสิบตัวเชิญด้านข้างเวทีค่ะมีใครเก้าตัวแปดตัวเจ็ดตัว
สิบ
หกตัวห้าตัว
อันนี้กี่ตัวครับ
สี่ตัวใครมีเชิญด้านข้างเวทีฝั่งนี้เลยค่ะ เชิญด้านข้างเวทีฝั่งนี้เลยค่ะ
ตอนนี้เยอะสุดสิบตัวเลยนะฮะ
เจ็ดตัวเชิญด้านนี้เลยค่ะ
เจ็ดตัวเจ็ดตัวเจ็ดตัว
เจ็ดตัวเจ็ดตัว
ครบสามคนหรือยังให้สามคนแรกเท่านั้นนะคะสามคนแรกเท่านั้นนะคะ
สิบตัว
อ่ะ
เจ็ดตัวมีไหมฮะ
ตอนนี้มีสิบมีเจ็ดแล้ว
มีเจ็ดมีเจ็ดมีเจ็ด
เจ็ดตัวกำลังมา
เจ็ดตัวกำลังมามีไหม
เจ็ดตัวเจ็ดตัวตอนนี้
คุณพี่มีกี่ตัวคะ
ตอนนี้น้อยสุดอยู่ที่เจ็ดนะครับน้อยสุดอยู่ที่เจ็ดตัวนะครับ
คุณ กี่ตัวคะ
อย่าเพิ่งรีบเลือกนะฮะ
เดี๋ยวให้ทีมงานช่วยเช็คด้านล่างนะคะเจ็ดตัว
เจ็ดตัวฮะ
อ่ะ
เชิญด้านขวาได้เลยค่ะ
มีเจ็ดตัวมาก่อนเจ็ดตัว
เจ็ดตัวนะคะ
ไหนใครเล่นตัว
ไม่เอ้ยไปตับนั้นได้ด้วยปะ
อ๋อโทษที
ไหนใครตัวเอื้อน
ครบไหมคะครบสี่ท่านหรือยังเมื่อกี้พูดสามขออภัย
ข้างหลังเขามีเขามีโบกโบกเขาเป็นโบกมือมาด้วยครับ
ครบสี่ท่านหรือยังคะ
หลังเวทีสิบห้าตัว
เดี๋ยวเรามีทีมงานคอย
อ่า
หมายถึงเลขสี่
คัดเลือกอีกฮะ
ลูกแมว
อ่า ครบสี่ท่านไหมคะ
อ่ะเดี๋ยวเราคัด qualify กันเลยครับ qualify กันเลยฮะ
ตรวจสอบมาขออนุญาตขออนุญาตระหว่างนี้
กี่ตัวนะ
ระหว่างนี้นะคะ
ฮะ
ได้สี่ท่านไหมคะมีใคร
เก้า เก้าเดินมาเลยครับเก้า เก้าตอนนี้เก้าแล้วฮะโอ้โหใครจะเป็นผู้ตกรอบ
ทีมงานช่วยตรวจไหมคะแล้ว เก้าแปด เจ็ดเท่ากันเป่ายิงฉุบเลยค่ะ
ห้า พยายามเท่าไร
อ่าระหว่างนี้ต้าอู่ร้องร้องละลายรอได้เลยค่ะ
ก็เธอจะไม่ไหว
อ่าโอเคขออภัยด้วยค่ะแปลว่าตัดที่เก้านะ
อีก ตัวเธอ ควบคุมไม่ได้แล้
สิบ สี่คนนะคะ
ว
โอเคหนึ่งสองสามสี่โอเค
เธอทำฉันร้อนร้อนร้อนไปคนในหัวใจ
เราได้แล้วเราได้ข้อสรุปแล้วเราได้ครบแล้วสี่ท่าน ตอน ทุกท่านคะเชิญค่ะพี่เสือช่วยหนูเป็นพิธีกรกลุ่ม
ได้ได้ครับ
อ่ะนักแสดงยืนหน้ากระดานให้หนูหน่อยสี่ท่านค่ะสี่ท่านยืนยืนหน้ากระดานให้เนย่าหน่อยผู้โชคดีคนที่หนึ่งเชิญเลยค่ะเชิญขึ้นมาบนเวทีเลยค่ะ
ครับผม
ทันทาดาดามา
อ่าไม่ใช่เราค่ะไม่ใช่เราค่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
เชิญค่ะเชิญตรงกลางเลยค่ะ
สวัสดีครับ
น้องจะสิบตัวค่ะตรวจสอบตรวจสอบเรียบร้อยแล้วเก็บได้เลยค่ะ
โอ้โห เก็บได้เลยครับ
พี่มีเลขให้เลือกหนึ่งสองสามสี่น้องจะต้องจับคู่กับนักแสดงพี่จะไม่บอกว่าหนึ่งสองสามสี่เป็นตัวแทนใครบ้างเลือกมาหนึ่งเลขค่ะหนึ่งสองสามหรือสี่ค่ะ
ห้าอ๋อสาม
เลขสามคู่กับต้าเหนิงค่ะต้าเหนิงกระเถิบมาข้างหน้าค่ะต้าเหนิงกระเถิบมาข้างหน้าเล่นทีละคู่เลยค่ะเล่นทีละคู่เล่นเลยระหว่างโดนหลอกให้กลัวกับโดนหลอกให้รัก ห้ามมองกันค่ะห้ามมองกันค่ะโอเค มองตรงนะคะมองตรงนะคะหนึ่งสองสาม
เอ
ก็คือ
โดนหลอกให้กลัว
อุ๊ยน้องเขามุมมิบถูกต้องค่ะโอเคโอเคให้รางวัลนะคะยินดีด้วยนะคะรับรางวัลจากต้าเหนิงนะคะยินดีด้วย
ยินดีด้ว
ยินดี
นะคะยินดีด้วยนะคะ
ย ดีใจด้วยนะ
ด้วยนะ
ของอีก มันเกินเจ็ดเมโลดี้ไม่ได้หรอ โอเค ขอบคุณค่ะ อ่ะท่านต่อไปเชิญเลยค่ะ ตรงกลางเลยค่ะ
สวัสดีคร
เหลือหันึ่งสองสี่เลือกอะไรคะ
บ สี่ครับ
สี่
ก็ยังเป็นพี่ต้าเหนิงอยู่ดีครับ
ก็ยังเป็นพี่ไม่ใช่ค่ะ เป็นพี่เต๋อค่ะ พี่เต๋อเชิญค่ะ เลขสี่ค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
พูดเดี๋ยวตอนทวนอ่ะ ทวนคำนั้นออกมาเลยนะคะ ของพี่เต๋อคือ ย้อมแมวขายจนหนี้บานกับย้อมช้างขายรวยแต่โดนผีหลอก
โอ้
ยาวไปปะเอาย้อมย้อม
คำขวัญจังหวัดไหมเนี่ย
นิดนึงใกล้ๆ เอาย้อมแมวขายหรือย้อมช้างขายเอาแค่นี้ ย้อมแมวขายหรือย้อมช้างขายนะคะหนึ่งสองสาม
ยอมช้างขาย
อ้า
เฮ้ย ตรงกันนะ ตรงกันเลยอ่ะ
รับเสื้อไปเลย สุดยอด
มันตรงแบบไม่มีเว้นวรรคอะไรเลยอ่ะ
สุดยอด
ดูไม่ออกเลย
จริงๆเออ
ตรงแบบเหมือนไม่ได้นัดกันมาเลย
ใช่
ตรงเหมือนแบบไม่ได้ลอกกัน
เหมือนไม่ได้นัดกันข้างล่างนัดกันข้างบน
ขอบคุณค่ะ
ใช่
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
ยินดีด้วยนะคะ มาท่านที่สามค่ะ
เกิดอะไรขึ้น
หุย
ใครเอาไม้โขกอะ
เชิญครับเชิญตรงกลางเลยครับสนสนสนใจผู้โชคดีด้วยค่ะ สนใจผู้โชคดีด้วยค่ะ สนใจหนูด้วยค่ะน้องบอกสนใจหนูด้วยค่ะ
สนใจหนูก่อน มีเลขหนึ่ง
หนึ่งกับสองเลขสองคืออาไทยค่ะ
สอง
อ่า
เอาเถอะ
เอาเถอะ
ยังไงก็ได้เสื้อ
เอา
นี่
เอาเถอะ
เออ
ไม่มีการเตรียมคนอื่นเตรียมกันไม่รู้เราไม่เตรียม
นอนโรงแรมหรูมีประวัติผีดุกับนอนโรงแรมโรงแรมร้างที่ไม่มีประวัติ
ขออีกที
อ๋อโอเคขอโทษค่ะ นอนโรงแรมหรูมีประวัติผีดุกับนอนโรงแรมร้างที่ไม่มีประวัติ
ตอบอันแรก
เอาเลย
หรูหรือร้างหรูหรือร้าง
รู้หรือร้างแค่นี้
มองหน้าเขาหน่อยมองหน้าเขาหน่อย
หรูกับล้าง
หรูกับร้าง
คู่อื่นเตรียมกันเยอะแล้ว
เออคุณเราไปเตรียมนะ
เราหนึ่งสองสามเอาเลย
ออร์แกนิกออร์แกนิกป่ะ
หนึ่งสอง
หนึ่งสองสาม
สองสาม
เอ้ยโอ๊ย
เอาใหม่หนึ่งสองสาม
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหรูกับล้างใช่ไหม
หรูกับร้างใช่ไหมหนึ่ง
เราไม่เตรียมนะ
หนึ่งสอง
อ่ะล้างล้างล้างฮะไม่ผมจามผมจามไม่เฉย
อ๋อโอเค
หนึ่งสองสาม
หนึ่ง
ล้างอุ้ยทำไมตรง
เฮ้ ย
เฮ้ย
เฮ้ย
สิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริง
ขอบคุณเกจิอาจารย์หน่อย
คุณเนนช่วยเป็นไปได้ไงเนี่ย
เฮ้ยคุณพระ
ขอบขอบคุณเกจิหน่อย
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะมอบของรางวัลค่ะยินดีด้วยค่ะ
ไม่น่าเชื่อเราตอบตรงกัน
ไม่น่าเชื่อค่ะช่วยไปตั้งสามรอบนะคะขอขอบคุณนะคะ
ขอบคุณ
หมดเลย
ขอบคุณนะคะขอบคุณผู้โชคดีทุกท่านนะครับ
ครับ
บังเอิญมาก
อ่าต่อไปเลขหนึ่งครับขึ้นมาได้เลย
อ่า
เลขหนึ่งครับคุณเลือกเลขอะไรฮะ
เอาละ
อ่ามันดูไม่น่าเหลือให้เลือกนะคะ
เออมันอันเดียว
อ่าเลข
ต้องเลข
เลข
หนึ่ง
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 ไม่แต่เนี้ยผมมีความรู้สึกเชื่อเล็กๆว่ามันจะไม่เตรียมจริง
ว่า
อ่
ไม่เตรียมไม่เตรีย
ๆคือได้
า
ม
ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่ได้จริง
ไม่เตรียม
อันนี้ไม่เตรียมนะอันนี้ไม่เตรียมนะเชิญเลย
ไม่เตรียมไม่เตรียมไม่เตรียม
นี่ของจริง
ค่ะ พร้อมนะคะของต้าอู่เป็นคบเพื่อนฮาแล้วพาไปหลอนหรือขาดเพื่อนแต่ปลอดภัย
เฮ้ย
เฮ้
ไม่เตรียมจริง
ได้ยังไงเนี่ย
ไม่เตรียม
ไม่เตรียม
ตรง
ไม่เตรียมเลย
แต่เขาทำอีกนะ
ผมพานพานพาน
แต่ให้ไหม
ซึ่งเมื่อกี้เขาบอกว่าคบเพื่อนพานพานพาไปหาผิด
อะไรอะไร อ่า
คบบัณฑิต
บัณฑิต
บัณฑิต
บัณฑิตพาไปหา
พาไปหาผล
อะไรอ่ะพอเถอะขอบคุณค่ะ
ถือว่าได้คติประจำใจเอาไปเลยครับพี่
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณทุกท่านที่ร่วมสนุกขอบคุณนะคะขอบคุณนะครับ
สุดยอดเลยไม่มีการเตรียมกันเลย
จริงๆซึ่งอะไรฮะช่วยไปประมาณห้ารอบนะคะแต่ไม่ได้เตรียมเราช่วยเฉยๆ
รูด
ไหนลองลองรูดลองรูดดู
พี่เอาเสื้อคืนเขาไปเถอะ
ไม่มีอะไรหรอก ผมไม่ได้แบบซีทรูแบบนั้น
เออ เอ้ยนี่เขารู้หมดเลยว่าซีรู้ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะขอเสียงปรบมือให้กับผู้โชคดีทุกท่านด้วยขอบคุณที่ร่วมสนุกกันนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับครับ ครับผม
มาเราเดินมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วค่ะอยาก
เฮ้ยใจเย็น
อ๋อ
ช่วง
ช่วงสุดท้ายขอโทษค่ะ
ช่วง
ห้าสี่
หนีไปไหนได้ย่า
อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวยังมีคนไม่ดูยังมีคนไม่
ก็ยังไม่มีใครรู้
ไม่ก็พูดว่าอยู่บนนี้จะหนีไปไหนได้เฉยไม่มีอะไร
ดู จะหนีไปไหนได้อ๋อ
ต้องเข้าไปดูก่อน
เข้าไปดูก่อนเข้าไปดูก่อน
ต้องเข้าไปดูก่อนเข้าไปดูก่อนนะคะจะรู้ว่ามันคืออะไรนะคะช่วงสุดท้ายแล้วอยากให้นักแสดงทั้งสี่ท่านและผู้กำกับเนี่ยขอบคุณตรงนี้หรือหรือฝากก็ได้ใครที่ยังกดตั๋วอยู่ตรงนั้นหรือใครที่เดินผ่านไปผ่านมาแบบยังตัดสินใจไม่ถูกว่าค่ำนี้ดูอะไรดีค่ะเชิญเลยค่ะเป็นโอกาสฝากหนังแล้วค่ะ
ก็ผมก่อนเลยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับทุกท่านที่ดู สี่ศูนย์สี่ สุขีนิรันดร์รันรันไปแล้วนะครับแล้วก็ท่านไหนที่ยังไม่ได้ชมนะครับลองลองเดินเฉียดมาแล้วเห็นหน้าผู้ที่เข้าไปชมมาแล้วจะพบว่ามีแต่ รอยยิ้มแล้วก็มีข้ามน้ำตาความซึ้งด้วยยังไงก็ ฝากแล้วดูแล้วดูอีกได้ใครยังไม่ดูเริ่มดูตั้งแต่วันนี้ได้เลยนะครับขอฝากด้วยนะครับผมครับ
ขอบคุณพี่เสือพิชาผู้กำกับค่ะ
ครับผมน้องเนยะครับ
ครับก็สำหรับใครที่มาอยู่ที่นี่ก็เท่ากับว่าคุณกำลังจะดูหนังไปครึ่งหนึ่งแล้วนะครับอีกครึ่งหนึ่งเพียงแค่เลือก
อ่า
สี่ศูนย์สี่ สุขีนิรันดร์ลันนะครับแล้วก็
ถูก
ผมเชื่อว่ายังไงก็ตามได้อะไรกลับมามากกว่าเสียงหัวเราะแน่ครับเสียงหัวเราะมีอยู่แล้วความตลกตกใจมีอยู่แล้วนะครับแล้วก็ ท้ายๆจะมีเรื่องของความประทับใจด้วยแล้วแต่ว่าจะซึ้งในมุมไหนนะครับก็ ยังไงก็เก็บ สี่ศูนย์สี่ สุขีนิรันดร์ลันลันไว้พิจารณาด้วยนะครับ ฝากด้วยครับ
ขอบคุณพี่เต๋อค่ะนักรบของเราค่ะ ต่อเลยค่ะ
เหมือนพี่เสือกับพี่เต๋อเลยค่ะ
อุ้ยแรงมาก ไปค่ะบอกว่าหนึ่งพูดเยอะๆหนึ่งพูดเยอะๆอยากได้ยินหนึ่งพูด
หรอ ค่ะก็ใครที่แบบว่าอยากมาดูหนังหรือว่าไม่มีอะไรทำนะคะก็ฝาก สี่ศูนย์สี่ สุขีนิรันดร์ runrun ด้วยค่ะรับรองว่าได้แบบครบทุกรสแน่นอนค่ะ
ขอบคุณต้าเหนิงค่
นี
ขอบคุณครับขอบ่คุณครับ
ะลลิตาของพี่
มาดูลลิตากัน
ครับผม ก็อยากจะบอกว่า เห็นเงื้อมาหลายรอบแล้วให้พูดสุดท้ายดีแล้ว อยากจะบอกว่าขอบคุณนะครับขอบคุณจากใจของผมจริงๆขอบคุณครับขอบคุณขอบคุณครับขอบคุณพวกเราชาว สี่ศูนย์สี่ เป็นหนังดีพวกเราขอบคุณ หนังของเราก็ดีตลกก็มีนะคุณ เศร้าก็จำเป็นมาเถอะครับมาดูกัน
ไปทางฝืนเหมือนกันท่อนท้ายไม่ฝืนนิดนึง
นึกว่านึกว่าเตรียมมาแล้ว
ไม่ไหวสามที่แล้วง่วง ครับผม <laughs> แต่ขอบคุณจริงๆ จากใจผมพูดอย่างนี้ทุกรอบว่าขอบคุณทุกท่านจริงๆนะฮะเหมือนท่านมารับความสุขจากพวกเราไปเพราะเรื่องนี้เราเต็มที่มากๆนะครับผมก็หวังว่าท่านจะมีความสุขความสุขของท่านคืองานของเราขอบคุณครับ
ขอบคุณอาไทยค่ะ หรือเสือโคร่งค่ะ มาพี่ต้าห์อู๋ครับ ปิดท้ายให้พี่หน่อย
ได้พูดแล้ว
ครับก็ ที่มายืนตรงนี้ไม่ได้มาทวงหนี้อะไรนะฮะ ก็คือคนที่ได้ดู สี่ศูนย์สี่ แล้วสนุกไหมครับ ได้ยินขนาดนี้แล้วยังจะซื้อเรื่องอื่นอีกเหรอ
คนที่กดตั๋วอยู่นั่นน่ะ
ดูอะไรอ่ะได้ยินขนาดนี้แล้วยังจะซื้อเรื่องอื่นอีกเหรอ
ลอง
โอ้โห
ลองดูรอบ สี่ศูนย์สี่ หน่อยไหมล่ะ
สี่ศูนย์สี่เมล่าเราอะ
สี่ศูนย์สี่ไหมล่ะ
ต่อหน้าต่อตา
ต่อนะเสร็จแล้วค่อยดูสิเอ้ยเอ้ยกดสี่ศูนย์สี่แล้วคลิกเลยคลิกเลยจิ้ม
จิ๊บจิ๊บสี่ศูนย์สี่นั่นแหละ
จิ้ม
นั่นแหละ สี่ศูนย์สี่
เรื่องนั้นแหละอย่าเพิ่งเบิร์นกัน
เอ้ย
ฝากทางนี้ด้วย ฝากทางนี้ด้วย
อย่า
อ๋อครับก็
อย่าซีเลงเด้อเดี๋ยวซูหลิง
หรือเราพากเสียงเขาไหมหรือเราพากเสียงเขาไหม
เธอฉันว่าเรื่องนี้ไม่ค่อยสนุกหรอกนะแต่ว่าอ๋ออุ๊ยอุ๊ยเรื่องดีกว่านั่งตรงนี้ได้รับชมความอรรถรสได้เต็มที่เลย
เขารู้ตัวไหมนะว่าเขาโดนแซวอยู่นั่นน่ะ
ไม่น่าจะรู้
อ่าอ่านฝากทางนี้หน่อยฝากทางนี้
อ่ะฟังให้นี้ด้วยฟังให้นี้ด้วย
ก็ฝากคนที่ผ่านไปผ่านมาก่อนอื่นต้องขอบคุณทุกคนที่ อ่าหลายๆคนนะครับผมก็ดูมาหลายรอบแล้วนะครับผมเชื่อว่าใครดูเกิน สามสี่ รอบบ้างไหมฮะ โอ้โหสุดยอดมากนะครับผมก็ขอบคุณที่อุดหนุนนะครับผมภาพยนตร์ไทยนะครับได้ดูภาพยนตร์แบบนี้นะครับก็ขอให้สิ่งที่พวกเราตั้งใจนะครับทั้งทีม สี่ศูนย์สี่ แล้วก็ทีมงานนักแสดงนะครับผมได้มอบความสุขให้กับทุกคนเนี่ยผมเชื่อว่าอย่างอย่างน้อยวันนี้เนี่ยมีพวกคุณได้รับความสุขไปแล้วแน่นอนอย่าลืมฝากบอกต่อกันด้วยนะครับว่าสนุกแบบไหนชอบท่อนไหนชอบตรงไหนเอาไปลงใน TikTok แล้วก็ใส่แฮชแท็กได้นะครับเพราะว่ามีผลต่อการตัดสินใจสำหรับผู้บริโภคมากๆนะฮะแล้วก็สุดท้ายนี้นะครับก็ฝากผู้ที่เดินผ่านไปผ่านมานะครับหรือคนที่กำลัง กำลังจะมาดูหนังหรือว่าไม่ได้ทำอะไรนะครับก็ฝาก สี่ศูนย์สี่ สุขีนิรันดร์ไว้ในดวงใจด้วยนะครับผมมั่นใจเลยว่าจะเป็นอีกหนึ่งนะครับผมสิ่ง entertainment ที่จะไป entertain ให้คุณมีความสุขแน่นอนครับฝากด้วยครับ
ขอบคุณคร
ขอบคุณต้าอู่ครัับต้าอู่ครับขอบ
บขอบคุณครับ
ใช่ไหม
ดูแล้วเหรอ
สุดยอดขอบคุณมากครับ
เรื่องไม่ได้ดูดูสองเรื่องมาเลยดูสองเรื่องได้
เออ
เออ
อ่า
โอเคขอเสียงปรบมืออีกสักหนึ่งครั้งค่ะให้ทีมนักแสดงและผู้กำกับของเรานะคะ
ขอบคุณนะ
สวัสดีคร
ขอบคุณนะคะ
ครับ
ับ
ก่อนจากกันนี้เราถ่ายภาพหมู่ไหมคะเดี๋ยวให้นักแสดงหันหันหลังนะคะโอเคเซลฟี่เรา ค่ะขอบคุณทุกท่านมากนะ